สวยมากเลยอ่ะ ได้อยู่ สวัสดีค่ะทุกคนจากมือนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดนะคะ แต่ว่าฝนตก look around อันนี้คือลักษณะป่าของเมืองนี้นะคะสิเป็นแบบนี้หมดเลย แรกๆไอ้ว่าสิไปจอดป่าตรงเมื่อวานนี่ แต่ว่าไอเห็นรถสองคันไอก็เลย พี่น้องมาเบิ่งความแตกต่างของมอสมื้อนี้เห็นบ่นี่เมื่อวานนี้มอสชนิดนี้เวลามันถึกแดดนี่กรอบกรอบนะคะ แต่พอมันถึกฝนมาเบิ่งนี่ not the same เลยเนาะป่ะเนาะ
Yes, yes.
โอ้เดี๋ยวคุณป้าจะรอที่รถนะคะ เพราะว่าฝนตกเดี๋ยวไอซีเลาะเบิ่งแถวนี้ก่อนนี่นี่ตามเขาหัวโล้นเนาะอาจจะเรียกเนาะอาจจะมีเห็ดปวกกับเห็ดผึ้งขาแดงนะคะ ทุกคนจ้ะโอเค เดี๋ยวไอขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนเด้อให้มันมานสาธุเจ้าที่ เฮวีวะเฮวีเพิ่งอิ่มมาโดนบ่ขึ้น มาดูตรงนี้ก่อน ไอเห็นคือเห็ดผึ้งมาเบิ่งก่อน สิบ่ได้บ่ลักษณะป่าก็คือกัน นี่เด้เห็ดผึ้งยักษ์มาเกิดตามทางด้วยเห็ดผึ้งอันนี้ฮะ นี่เด้ปะบิ๊กโบเลตเนี่ย <laughs> ปะขาได้ได้นี่ปูขาเมปะ <laughs> อยู่นี่นะมื้อนี้ก็สิซุ่มซื่นแน่ฝนตกบ่หลายเด้อจ้าแต่จะตกหมดมื้อมื้อนี้เดี๋ยวไอสิย่างตามทางนี่ก่อน เป็นเทื่อแรกที่ไอมาย่างในป่าแบบนี้ของสวีเดน แล้วไอบ่ได้อยากคุยเด้อแต่ก็คุยหั่นแหละ มันก็คือแบบในเทพนิยายมันสวยงามมากนะคะ เออ เมื่อวานนี่เบิ่งนี่ความโทษเด้อพี่น้องเบิ่งเท้าไอนะคะ ความแตกต่างของเมื่อวานคือแห้งแห้งแค่โดนน้ำฝนนิดเดียวนะคะ มอสมันก็กลายโตมาเป็นแบบนี้สวยงามมาก ใส่ยาย โอ้ มันเป็นเขาสูงเลยได้นี่ได้ป๊าดจิโชธรรมชาติพี่น้องเอ้ย นี่แหละถึงมันบ่มีค่า แต่มันมีคุณค่านะคะทุกคน ธรรมชาติ คนมันสิมีจักคนเนาะพี่น้องเนาะที่สิได้สัมผัสธรรมชาติแบบนี้ อันนี้คือความคุ้มค่าของชีวิตแล้วนะคะ ทุกคน บางเทื่อความสุขความคุ้มค่าของชีวิตมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับเงินกับทองเสมอไป เนาะบางคนสิคิดว่าโอ๊ยข้อยบ่มีเงินบ่มีทอง แต่ถ้าจะมีความสุขก็บ่เป็นหยังเบิ่งนี่คือข้อยป๊าดทุกคนอ้ายคือมา Amazing ป่านี่แห้งแท้บาดนี้ ฝนอย่าเพิ่งตกเถอะเด้อให้อ้ายได้เฮ็ดพาพี่น้องเบิ่งก่อน ความเป็นธรรมชงธรรมชาตินี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่มามาเก็บเห็ดปวกบัดนี้ เห็ดปวกก็ฟื้นคืนชีวิตได้บัดนี้ยายเอ้ยมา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 มัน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  เห็นบ่นี่จากแห้งๆเมื่อวานนี่ หน้ามากก็งามอัตโนมัติเห็ดก็ได้ มันก็ถึงน้ำแค่ข้างเทิงเลยจ้ะ ข้างใต้ก็ยังบ่ได้น้ำปานใด พ่อใหญ่เพิ่นก็อยากแวะแต่ตรงเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าคน ก็ยังกำลังย่างออกมานะส่วนมากแล้วจะเป็นเห็ดปวกนะคะป่านี้เอาไปก่อนเนาะรอบนี้ไอซิป่นพาพี่น้องกินเด้อ ได้แต่หัวก็เอาโอ้ยบ่ได้เลยแหละ เพียงดินเซียนดินกินแล้วแบ่งกันไปพอแล้วหัวแดงงามขนาดเลย โอ้สวยด้วย อืม คุ้มค่าที่ได้มาจริงๆอยากได้ขออยู่อีกมือหนึ่งอยู่ด้วยนี่ เบิ่งขา สวยมากเลยอ่ะ โอ้โหสวยอ่ะ ขาได้ด้วย ราชินีเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานที่ว่าแซ่บยังบ่ซ้ำเห็ดตัวนี้เลยจ้ะ แข็งอร่อยมาก เนี่ยบอกมันมีเหรอเพราะว่าเถียงกันในเมื่อกี้ก่อนเข้ามา อีกได้ไหมอ่ะ ขอพ่อใหญ่ ดูสิทุกคนเนี่ย ขา ช่วงนี้กินแต่เห็ดพาพี่น้องกินแต่เห็ดเดี๋ยวจะเห็ดพวกนี้พ่อใหญ่เพิ่นบ่กินเด้อ แต่เป็นอยู่ทางนี้เนาะไอ้ต้องย่างไปทางพุ่น นี่ ไปค่ะ เห็ดปวกอีกแล้ว ตัดขาออกเยอะนะคะ นี่เน่าให้เพิ่นกินซะเนาะแต่อันนี้ ไปจ้า เจอวงสีเด้ ตายตายตายวาสนาวงสีมาย่างใน พื้นดินแบบนี้ไอ้งามแฮงไอ้มักจ้ะเว้าดุอีกแล้วข่อยเจ้าเคยบ่บ่เว้าดุบ่เคยจ้ะ นี่ไปจ้าหมดว่าไอ้เห็นเห็ดข้างใต้ผัวไอ้สิแล่ลงเลยนะเห็ดผึ้งน่ะ <laughs> บ่เมื่อยพ่อมื้อนี้นะ ว่าสิเอามาม่าไป มาม่ามาม่ามานี่นะแล้วก็ใส่เอ่อ หยังเหรอ น้ำร้อน มากินแต่ไอเอาแครกเกอร์มาวันนี้ สิบ่เมื่อยดอกพี่น้องจ้ะ สิบ่จมเมื่อยแล้วมื้อนี้เมื่อยส่ำใดก็สิบ่เมื่อยเพราะว่า มักหาเห็ดผึ้ง เห็ดเหลืองก็มักอยู่ ไปค่ะ ไอขึ้นเขาแล้วนะ ไอเห็นอยู่ในทางนี่ เลยย่างลงมาเบิ่ง ว่ามันแม่นอยู่บ่ ย่านเน่าอยู่ใหญ่ปานนี้ บ่วิดแต่เน่าพี่น้องจ้ะ อีหลี เบิ่งแล้วนี่ สามดอกเน่าซ้ำ ไอเห็นเห็ด เห็ดอะไรนี่ โอ้ยเบิ่งนี่บลูเบอรี่ มาดูเห็ด เห็ด เห็ดปวกเต็มตะกร้านี่เลย คั่วไปเลยไอ้ ไอ้ตัดขาหลายเด้อจ้ะ เห็ดปวก อยากดูอีกอ่ะ อุ้ยงาม ขอยอยากดูอีก ขอพ่อใหญ่อีกมื้อเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าจังใด <laughs> ป๊าด พี่น้องไอ้บ่สามารถที่สิบ่ถ่ายได้เด้อ ถึงบ่มีเห็ดพี่น้องเบิ่งเอา งามแฮงอ่ะ เหมือนในนิยายเลย ปาติโท พ่อดอกนี่ ได้อยู่บ่เนาะ บ่ได้แล้วจ้ะ อยู่นี่เด้อ พุ่นอีกดอก ซ้ำสร้างนี่ละ บ่ใหญ่ปานใด สร้างตัวเมีย แม่นบ่เหรอ แม่นนะ คือว่าขอนไม้ สงสัยเน่าอีกแล้วนี่ ใหญ่หลาย อยากได้แบบพอดีพอดีนะ เบิ่งนี่ บ่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไปทางใดต่อบัดนี้ นี่ อันนี้ ตายแล้ว นี่นี่นี่ ถ่ายมาอาทิตย์ก่อนอาจสิพอดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้แล้ว ขาเด้ ขาก็อ่อน ไม่เอา เห็ดปวกมันถึก ถ้าสมมติว่ามันแห้งเนี่ยมันสีงามเลยนี่ มันบ่ได้อีหยังเด้อจ้ะนี่ มันแค่แบบว่ามันแห้งแล้วมันมาถึกฝนเนาะ แต่วันนี้ไอซิเลือกเอาแต่ดอกที่ สวยๆนะ อันนี้ก็เอาไว้ก่อน เห็ดผึ้งบ่ค่อยเห็นปานใด นานๆเถื่อจ้ะ เห็ดมักออกข้างทาง ป้าพากันย่างข้างทางจนสุดแล้วก็กลับมาเนาะ เบิ่งนี่ เสียดาย เสียดายไหม นี่แต่แบบบางใหญ่บักเตเลย พุ่นอีกดอกหนึ่ง บ่ได้แล้วน่ะ เสียดายมาก ถ้าเห็นดอกพุ่น จักได้บ่ได้บุ สิย่างตามถนนเอาบัดนี้ พุ่นอีกดอกหนึ่งนี่ ดอกนี้พี่น้องมันได้อยู่บัดนี้ รุ่นเด้อ <laughs> ได้ไหม ได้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  ได้ เบิ่ง ได้เพราะว่าได้ของข่อยเบิ่ง เสียดายเนาะ มาถึงดอกไอคิดว่าสาเหตุที่เราบ่เห็นดอกน้อยมันเพราะว่าด้วยความที่แบบว่า เขาเอิ้นหยังมันเกิดในลักษณะป่าแบบนี้ตอนดอกน้อยเราบ่พอดอกนอกจากมันใหญ่เพราะเราจังเห็นมันเนาะ ได้อยู่ นี่ ดอกน้อยๆแบบนี้ไอคิดว่ามันสิบ่พอดอกเพราะว่ามันบัง ได้ ในความคิดของอายได้ นอกจากมันใหญ่ส่ำนี้ผมจังเห็นเนาะมันบ่คือป่าแบบเอิ้นหยังนะป่า ป่ามอสนะเบิ่งก็ได้ มีน้องเพิ่นบอกว่าให้อายขุดเห็ดขาไก่ให้เบิ่งยังบ่ได้เด้อจ้ะ ยังบ่ได้เห็นเห็ดขาไก่เนาะเห็ดหน้าไก่นะแม่ ได้แต่ขาเพิ่น อยู่นี่แหละไปต่อป่าสิยากจนสุดทางนี้ค่อยเบิ่งทรงแล้วค่อยบ่ได้มาดอก <laughs> เบิ่งพี่ ไกลแฮง ไปดีกลับไปหารถ ย้ายป่าบัดนี้ บอกว่าค่อยกำลังสิย้ายป่า เพิ่นเฮ็ดกุดุดใส่ข่อยนี่ ดอกนี้ต้องได้แน่นอนเลย นี่ค่ะ ลุ้น ลุ้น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  เป็นตาบ่ได้อยู่ บ่ได้ดีพี่น้องจ้ะ เบิ่งนี่ ยังได้ได้ขาเอาไปทอด เป็นเห็ดขาลาย เสี้ยนดินไหม โอ้ยตัดออกลายเนี่ยเด้อ ได้บ่นี่ เบิ่งนี่พี่น้องจะเห็ดก็ได้เนาะ ฝนแรกสิเป็นแบบนี้แหละเห็ดเอาไว้นี่ละจ้า ตรงนี้ยังใหญ่ไหม ป๊าดอ่อนซอนเด้ มาไม่ทันอีกแล้ว ลูกมันเด้อเพื่อเห็นลูกเพิ่นอ่ะนะ <laughs> เห็ดปวกดอกใหญ่ขนาด ดอกใหญ่นี่ไม่เอาเราเอาดอกนี้ ดอกใหญ่เราไม่เอา ดูขาป๊าด มักลี่เลยจะหาต้อง จับเบิ่ง สิให้พ่อใหญ่ขี่รถเข้ามา พ่อใหญ่รถจม อืมเอาเข้าไป แนวมัดหัวอยู่ใส่ เข้าไปเบิ่งปะไอเห็นสองนะ อันนั้นแม่บอกฮะ สองดอกเด้ พูนเดินลงแบบสวยๆ สองดอกอยู่พุ่นแม่นบ่ เอ้ยอาจสิเน่าอยู่นะ แวะตรงนี้ก่อน อืม เห็ดปวก เห็ดอร่อยนะจ๊ะสามดาวด้วยนี่ เออ เทียบเท่ากับพวกเห็ด มันปูเห็ดผึ้งพุ่นเด้อ เห็นว่าเพิ่นเน่าไหม เฮ้ยเสียใจอยู่ ทอดแท้เอา เห็นเห็ดผึ้งใหญ่แต่เน่านี่ เบิ่งนี่ เบิ่งฉันเจอกัน ตอนที่เพิ่นเฒ่า นี่ นี่อีก มันก็สิบ่มีแบบลูกน้อยๆคือแบบเห็ดผึ้งหวานเนาะ เห็ดผึ้งอันนี้เวลามีดอกก็คือดอกสองดอกก็คือจบเด้อจ้ะบ่ได้มีแบบ ดอกกระจิกกระจ้อย คือเห็ดผึ้งหวาน บ่มีหมู่บ่ค่อยมีไผคบเบิ่งทรงละ พอแล้วก็เซยตุ้ยอยู่ข่อยนี่แม่ใหญ่อันนี้แม่ ไปทางไหนอีกพุ่นอีกผู้ดอกหนึ่งปาดนี่อีกนี่ มีแต่ดอกซ้ำ สร้างนี่ข่อยบ่หวังเลยพุ่น จักจักดอกเอา ยาวไปหอดพุ่นข่อยเมื่อยเดี๋ยวบัดนี้ ข่อยเมื่อยในความใหญ่ของพุ่นแล้วข่อยบ่ได้ไหม มึงนี่เสียดายเอา มันไม่ได้อ่ะนี่อีกสอง อืม บ่ได้ <laughs> นี่ก็ไม่ได้นะคะ พุ่นอีกดอกหนึ่งใหญ่เลย ไปเบิ่ง ป้าดคือหลายแถบป่านี่ นี่อีกนี่ คนจ๋าค่อยเสียใจเด้ เอาดอกนั้นโอ๊ยพูพูพอได้พอได้ตัวพู พอได้อยู่ตัวพุ่น นี่เด้ พอได้พอได้ให้เพิ่นอยู่นี่แหละ ให้สปอร์เพิ่นตก นี่นี่มาหันมา โอ้ยเห็ดหลายแหง เห็ดหลายคักแท้อยู่นี่ อันนี้เน่าบ่ เน่าเน่าเน่า เจอมีแต่รุ่นพ่อใหญ่ข่อยก็ได้โอ้ยขาได้อยู่บ่นี่โอ้ยขาแข็งเอาก่อนเด้อขาเพิ่นแข็งไหม อืม ความ บ่ได้ มาบัดนี้ เป็นมาฝั่งนี้อ๋อเห็ดผึ้งตรงนี้หลายแหงเลย สิบสาวดอกยายเอ้ยมีแต่รุ่นพ่อใหญ่ เอาใส่เมื่อกี้นี่ เอา เห็ด ถึกผีเห็ดหลอกคอยแล้วบัดนี้ ไว้นะเหมาะไก เจอตา มามาเบิ่งตรงนี้ ดอกนี้อาจจะได้ นี่ ได้ดอกนี้ก็ยังดี ได้อยู่ นี่ ขาบ่ได้เด้อ สไปเดอร์ ดอกดิ ดอกก็แห้งแล้วเลย อ่ะ โอเคค่ะ ที่เอาได้ เอานี่ สภาพยุ่งเหยิง